สวัสดีครับคุณหนูๆ ในชุดนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระอึ และคำที่ผสมกับสระอะ ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ พร้อมครับ ระวังคนครึ ระวังคนครึ ที่บ้านของมานะมีคนครึ ซึ่งจะเป็นคนมีนิสัยมุทะลุ ตะกละตะกลามและพูดตะกุกตะกัก ให้ระวังคนครึ ถ้าจะไปที่สวนมะม่วงของมานะ ก็จะผ่านที่อยู่ของคนครึ วีระไม่ระวังมัวแต่ชะโงกชะแง้หามานะ จึงถูกคนครึตะโกนด่า ขู่ตะคอก และเอามะกรูดมะนาวปาใส่ ละไมจะชวนตะวัน มะลิไปทำธุระอะไรบางอย่างที่บ้านของประนอม ละไมพูดตะล่อมคนครึว่าจะพาไปดูตะลุง ประนอมตะลึงเมื่อคนครึตะลีตะลานเก็บเอามะยมมะเฟืองใส่ชะลอม ฉะนั้นวันนี้คนครึจึงไม่มุทะลุ จึงทำธุระบรรลุตามเป้าหมาย หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลี รักสุธี ครูวิทยฐานะเชี่ยวชาญภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 2